สวัสดีค่ะ เจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้น้องเฟิร์นอยู่ที่สาขาสี่แยกตาปานนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะจ๊ะ บอกเลยว่าวันนี้มาเติมสต็อกกันให้อีกสักหนึ่งคันนะคะ ในส่วนของรถเก๋งซีดานนะคะ รุ่นยอดนิยมนะคะ บอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะ กับเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะเป็นในส่วนของปี สองพันสิบเก้า นะคะพี่จ๋านะคะ บอกเลยว่ามาในสภาพสวยเกรด เอ นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะหรูหราดูดีทั้งภายนอกและภายในนะคะ ใครอยากได้เจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ และก็จะเป็นในส่วนของโฉมหน้านะคะพี่จ๋า Minor Change นะคะ สวยๆ มีดวงไฟโปรเจคเตอร์ให้นะคะ บอกเลยว่าสภาพตกแต่งมาดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะหรูหราดูทันสมัยมากๆเลยค่ะพี่จ๋า มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ตกแต่ง สีขาวตัดกับสีดำมานะคะ สวยงามลงตัวหรูหรามากนะคะ สีของตัวรถนะคะ จะเป็นในส่วนของสีขาวมุกนะจ๊ะแม่จ๋า จะไม่ใช่เป็นสีขาวจ๋าเลยนะคะ แต่ว่ามีความ luxury นะคะ มีความทันสมัย มีความหรู มีความหราไปในตัวเลยค่ะพี่จ๋านะคะ ดวงไฟนะคะ สภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยจ้ะแม่จ๋านะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นไฟกลางวันนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ตกแต่งในส่วนของสีดำมานะคะ ตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะ สีรถบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับใครที่เป็น ขวัญใจโตโยต้านะคะ อยากจะได้รถเก๋งซีดานไปใช้งานสักคันนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะแม่จ๋านะคะ โลโก้ต่างๆไม่มี รอยตำหนิเลยนะคะ ไม่มีรอยอ่าสนิมบนเปลือมาเลยค่ะแม่จ๋านะคะ ของเราดูแลรักษาทำความสะอาดนะคะ ให้หมดจดแน่นอนค่ะแม่ นะคะ โครมงโครเมียมนะคะ ไม่มีรอยสนิมนะคะตกแต่งมาหรูหราดูดีนะคะ ทุกอนูขุมขนเลยนะคะแม่ขา นะ นี่ให้ดูสภาพฝากระโปรงหน้านะคะ บอกเลยว่ายังเนียนเงากริบนะคะ ไม่มีรอยตำหนิ ไม่มีรอยขูด ไม่มีรอยขีดมาแต่อย่างใดเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ ของเรารับประกันเกรด เอ แน่นอนพี่จ๋านะคะ สำหรับรถอ่า Toyota Corolla Altis ของน้องเฟิร์นนะคะ ไม่ผ่านคำทำไม่ผ่านการทำแท็กซี่มาอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคันสามารถตรวจเช็คได้นะคะ มีใบเซอร์ให้นะคะ สามารถอ่าดูใบเซอร์ได้นะคะ น้องเฟิร์นยินดีนะคะ ส่งผลตรวจรถให้นะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis นะคะ น้องเฟิร์นไม่ได้มีแค่ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นนะคะ น้องเฟิร์นยังมีในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ให้เลือกนะคะ มากมายหลายสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าครามนะคะ สีดำหรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์สีขาวนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะ ตั้งแต่ราคาเริ่มต้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะจ๊ะแม่จ๋า ใครอยากจะได้เป็นสีไหนรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถบอกน้องเฟิร์นมาได้เลยนะจ๊ะแม่จ๋า โอเค เดี๋ยวเรามาต่อที่คันนี้กันต่อเลยนะคะพี่จ๋า นี่ มาดูด้านข้างกันนิดสักอิดสักนิดนึงนะคะ สำหรับตัวล้อนะคะ ตกแต่งล้อแม็กมานะคะ จะได้ในส่วนของตัวแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เข้ากับตัวรถมากๆนะคะ เป็นสีที่เข้ากับสเกิร์ตรอบคันมาเลยค่ะแม่จ๋านะคะ บอกเลยว่าเขาดีไซน์มานะคะ เรียบหรูดูดีทรงสปอร์ตไปในตัวนะคะ มีความ luxury นะคะ มีความทันสมัย นี่ ที่สำคัญนะคะ ดอกยางของเรานะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่เราเปลี่ยนยางปี สองพันยี่สิบสี่ ให้นะคะ บอกเลยว่าดอกยางหนาๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้ไปนานๆแน่นอนค่ะพี่นะคะ ตัวปัดน้ำฟงน้ำฝนนะคะ ด้านหน้าพี่ดูได้เลยนะคะ สภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ ยังเนียนกริบเงางามมาทั้งคันเลยนะคะคันนี้เนาะ นี่ ถัดมาด้านข้างนะคะ จะมีในส่วนของโครเมียมให้นะคะ โครเมียมตกแต่งมานะคะ แทบจะทั้งคันเลยนะคะ ดีไซน์สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับอัลติสนะคะ เป็นรถที่เครื่องยนต์แน่นอึดทนขนเยอะนะคะ เป็นรถที่อึดทนขนเยอะแน่นอนค่ะแม่จ๋า นี่สำหรับกระจกนะคะ จะติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้แล้วนะคะสำหรับอ่าคันนี้เนาะแล้วก็มีในส่วนของกระจกสีดำนะคะ เข้ากับตัวสีรถมากๆเลยนะคะ เป็นกระจกมองข้างสีดำนะคะ สเกิร์ตด้านข้างจะเป็นสีดำเนาะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยจ้ะแม่จ๋า แม่ดูสภาพรายละเอียดได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นขออนุญาตนะคะ เปิดแมทอาร์คกันให้ดูทุกบานเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดแมทอาร์คกันให้ดูทุกๆบานเลยนะคะ ว่าของเราสวยเกรด A ขนาดไหนนะคะ วันนี้จะพามารีวิวแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ลูกค้าเหมือนได้มาดูรถเองนะคะ เหมือนพาช่างมาดูเองเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ยังดูรถไม่ค่อยเป็นนะพี่จ๋าเดี๋ยววันนี้น้องเฟิร์นขออนุญาตนะคะอาเจ trick เคล็ดลับกันสำหรับการดูรถมือสองให้กันสักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ อยากจะได้รถรถสวยมือสองในราคาที่ประหยัดแล้วก็รถเกรด A ด้วยนะคะ แนะนำเลยพี่จ๋านะคะ เดี๋ยววันนี้มาแจกเคล็ดลับกันสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากแผงประตูเลยนะคะแม่จ๋าแผงประตูของน้องเฟิร์นนะคะ ทุกคันพี่จ๋านี่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่เดิมๆโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์คไม่มีรอยตำหนินะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะแม่จ๋า และที่สำคัญค่ะ ตกแต่งในส่วนของอ่าสี two-tone มาให้นะคะ จะเป็นออกสีสีสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็ตัดสีแดงสีดำแบบนี้มานะคะ สวยงามเลยนะคะ กระจกปรับออโต้เนาะมีซี่ใส่แก้วน้ำให้นะคะ แล้วก็มีลำโพงตรงนี้ให้ด้วยนะคะลำโพงใหญ่ ๆ เลยค่ะแม่จ๋านะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ นี่แผ่นยางต่างๆนะคะ ไม่มีรอยเปื่อย ไม่มีรอยแตะแน่นอนค่ะแม่จ๋าสภาพยังเดิมๆโรงงานมาเลยนะคะแม่จ๋านี่ บอกเลยว่ายังเนียนกริบเงางามทั้งคันแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะคะ รายละเอียดของเรานะคะไม่มีรอยปรับเปลี่ยนโครงสร้างมาแต่อย่างใดแน่นอนนะคะรับประกันหัวน็อตเดิมทุกคันนะคะแม่จ๋าแล้วที่สำคัญนี่ แม่แม่ดูได้เลยนะคะสำหรับหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนมาเลยค่ะหัวน็อตเดิมๆนะคะทุกคันทุกตัวนะคะแม่จ๋านี่รอยเชื่อมต่อต่างๆนะคะ ดูได้เลยค่ะแม่ไม่มีรอยประจงประแจไม่มีเลยนะ สภาพเดิมๆนะคะเกรด เอ แน่นอนนะคะแผ่นพงแผ่นเพจนะคะ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ดีนะคะแม่จ๋าด้านล่างนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ สะอาดสะอาดมากๆนะคะแม่จ๋า เดี๋ยวดึงเม็ดอาร์คกันให้ดูสักนิดนึงนะคะของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับในส่วนของเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะคะแม่จ๋ายังเรียงสวยนะคะยังเรียงสวยกลมครบทุกจุดแบบนี้เลยค่ะแม่จ๋านะคะยังเรียงสวยกลมครบทุกจุดแบบนี้เลยนะคะเหมาะสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคลิปนี้บอกเลยว่า มาเอาใจใครที่ดูรถไม่ค่อยเป็นนะคะอยากจะดูรถมือสองนะคะกลัวว่ารถจะโดนมาไหมรถจะโดนชนมาไหมนะคะบอกเลยว่าคลิปนี้มาแจกเคล็ดลับให้นะคะ อยากให้ลูกค้าที่ดูรถมือสองนะคะ จะให้เน้นเน้นดูในส่วนของเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะว่ายังมีอยู่ไหมนะคะยังสวยแบบนี้อยู่ไหมถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีแล้วนะคะรถคันนั้นนะคะมีการโดนมีการชนมาอย่างแน่นอนค่ะแม่จ๋ารถคันนั้นมีการโดนมีการชนมาอย่างแน่นอนนะคะรับประกันเลยว่าของเรายังสวยเกรด เอ มาทุกคันนะคะรับประกันว่ายังสวยเกรด เอ มาทุกคันแน่นอนเลยจ้ะแม่จ๋านะคะสำหรับบานนี้ก็สวยๆนะคะเดิมๆจากป้ายแดงนะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆจากป้ายแดงเลยค่ะแม่จ๋านะคะใครที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าโซนภาคใต้นะคะสามารถเข้ามาดูที่สาขาสี่แยกตาปานได้นะคะแม่จ๋าหรือว่าใครที่อยู่ทางโซนอีสานนะคะของน้องเฟิร์นจะมีสาขาอยู่ที่โนนดินแดงนะคะบุรีรัมย์นะคะแม่จ๋าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะ หรือว่าใครนะคะอยู่ทางโซนภาคกลางนะคะอยากจะเข้าไปดูรถที่สาขานะคะสามารถเข้าไปได้เลยนะคะแม่จ๋ามีนบุรีหนองจอกนั่นเองนะคะกรุงเทพมหานครนะจ๊ะแม่จ๋านะคะ บอกเลยว่าใกล้ที่ไหนนะสามารถไปดูรถที่นั่นได้เลยนะคะแม่จ๋าใกล้ที่ไหนสามารถไปดูรถที่นั่นได้เลยนะคะของเรานะคะยินดีให้ลูกค้าเข้าไปดูรถที่สาขานะคะหรือว่าใครนะคะไม่สะดวกไม่สะดวกเดินทางนะคะไปที่สาขานะคะสามารถ ทักมาหลังไมค์นะคะโทรหาน้องเฟิร์นหลังไมค์ได้เลยนะคะพี่จ๋าโทรหาน้องเฟิร์นหลังไมค์ได้เลยนะคะ เพราะว่าของน้องเฟิร์นนะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงบ้านนะคะส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงบ้านส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของตัว เม็ดอาร์คฝั่งนี้กันบ้างนะคะแม่จ๋านะคะสำหรับเม็ดอาร์คนะคะมาพร้อมกับ ความเดิมแน่นอนนะ สำหรับด้านหลังนะคะเนี่ยน้องเฟิร์นขออนุญาตเปิดให้ดูทุกบานเลยนะคะลูกค้าอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะคะอยากให้ดูในความเดิม ความป้ายแดงนะคะจากป้ายแดงมาเลยนะคะของเราทุกคันนะคะเม็ดอาร์คนะคะขออนุญาตเปิดให้ดูทุกคันเลยนะคะรอย เชื่อมต่อต่างๆนะคะอาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงนะคะแต่ว่าอยากให้ลูกค้าได้ดูความเดิมความสวยนะคะความ luxury ของคันนี้นะคะความใหม่ความทันสมัยนะคะไม่ว่าจะเป็นแผงประตูฝั่งนี้นะจ๊ะแม่จ๋านี่ สวยๆเดิมๆโรงงานมาทั้งคันแน่นอนนะคะรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะเลขไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะแม่เลขไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแม่ขานะคะใครอยากจะได้คันนี้บอกเลยว่าอย่ารอช้าเลยนะคะอย่ารอช้าเลยค่ะแม่ นี่ ด้านหลังนะคะจะมีในส่วนของตัวล็อกเด็กให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะมีลูกหลานเลนโลนเยอะนะคะอย่าบอกเลยว่าคันนี้นะคะปลอดภัย ระบบความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอนนะคะเพราะว่าด้านหลังมีระบบนะคะล็อกเด็กให้ด้วยนะคะพี่จ๋า นี่ หรือว่าใครอยากจะเอาเป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะรถวิ่งทางไกลก็ได้นะคะใครที่เป็นสายวิ่งงานทางไกลนะคะไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะคะแม่จ๋าไม่ควรพลาดเลยนะคะ มีที่ล็อกเด็กให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นในส่วนของทรงสปอร์ตมาให้แบบนี้เลยนะคะทรงสปอร์ตสวยๆนะคะแต่งสเกิร์ตมาให้นะคะทรงสปอร์ต หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ ด้านหลังมีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะตกแต่งดีไซน์สวยงามนะคะกล้องมองหลังก็มีให้นะคะกล้องมองหลังก็มีให้แล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะคะสปอยลงสปอยเลอร์นะคะสภาพเดิมๆโรงงานนะคะตัวโลโก้ไม่มีสนิมนะคะแม่จ๋าโครเมียมมาให้นะคะไฟหลังนะคะนี่ โปรเจคเตอร์สีแดงนะคะตัดกันนะคะมีจุดเซ็นเซอร์มาให้สองตำแหน่งเลยนะคะระบบความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอนนะคะสกงสเกิร์ตไม่มีรอยแตะไม่มีรอยตำหนินะคะสภาพยัง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะคะสภาพยัง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะคะพี่ๆนะคะ ดูได้เลยค่ะพี่นี่ ขออนุญาตเปิดให้ดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากฝากระโปรงกันเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงของคันนี้นะมาพร้อมกับฝากระโปรงเดิมนะคะไม่มีรอยเปลี่ยนไม่มีรอยถอดมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะสภาพแผ่นกันความร้อนนะคะไม่ขาดหลุดรุ่ยนะคะยัง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะแม่จ๋าจุดไม้เม็ดอาร์คต่างๆนะคะยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ จุดเชื่อมต่อต่างๆไม่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างมาแต่อย่างใดนะคะทุกคัน ใหม่นะคะ หลุดจากคันนี้ไปต้องไปป้ายแดงแล้วเท่านั้นนะแม่หลุดจากคันนี้ไปต้องไปป้ายแดงแล้วเท่านั้นน่ะนะคะด้านล่างนะคะมีในส่วนของล้ออะไหล่มาให้นะคะหรือว่าจะเป็นล้อสเปรย์นะคะเครื่องมือนะคะแม่แรงนะคะปาเจต่างๆนะคะมีมาให้ครบเลยนะคะจากป้ายแดงนะคะแม่จ๋า นี่ ให้ดูรายละเอียดนะคะในการการซีลนะคะของเขาก็คือความเดิมๆนะคะ ตัวยางซีลต่างๆนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยตำหนิติเตียนเลยแม่ ไม่มีรอยตำหนิติเตียนแต่ใดเลยค่ะ คันนี้เดิมๆมาทั้งคันนะคะแม่จ๋า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนจ้ะแม่อ่าบางคนบอกว่าอุ้ยหกแสนแพงไป แต่พอมาเทียบกับอ่า ความคุ้มค่าที่เราได้รับไปอ่ะแม่นะคะไม่ว่าจะเป็นออปชั่น ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพรถนะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ไม่เกินเลยพี่จ๋าไม่แพงเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณพี่ยังได้ในส่วนของปี สองพันสิบเก้า ไปด้วยนะคะ เลขไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเปิดเม็ดอาร์คกันให้ดูก่อนเลยนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะ ก่อนจะไปดูภายในนะคะ ขออนุญาตให้ดูเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะ นี่ สำหรับเม็ดอาร์คนะคะแม่จ๋ามาพร้อมกับเดิมๆอีกแล้วค่ะแม่ คันนี้บอกเลยว่าเดิมๆมาทั้งคันเลยนะคะ อันนี้น้องเฟิร์นเพิ่งแกะเป็นครั้งแรกนะคะ ให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะคะ บอกเลยว่าทุกคันนะสามารถเปิดให้ดูได้นะคะ ท่านใดอยากให้น้องเฟิร์นพาไปดูเป็นรถรุ่นไหนนะคะ หรือว่าอันติสเครื่องยนต์พันหกนะคะ เป็นปีอะไรนะ ยินดีค่ะ เปิดแมทอาร์คให้ดูทุกคันได้นะคะ ยินดีเปิดแมทอาร์คให้ดูทุกคันนะคะ นี่เห็นประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยตำหนินะคะ สภาพยังสมบูรณ์แบบนะคะ มีที่ล็อกเด็กให้เช่นกันนะคะสำหรับฝั่งนี้เนาะ นี่ และด้านหลังค่ะแม่ เปิดด้านในด้านหลังมาให้ดูเลยนะคะ ได้ในส่วนของตัวเบาะนะคะ สีดำนะคะ ทรงสปอร์ต ดีไซน์หรูหรา luxury นะคะ ดีไซน์หรูหรา luxury นะคะ ไม่มีรอยตำหนิสะอาดสะอ้านและที่สำคัญนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ กว้างขวางอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องพูดเลยนะคะ กว้างขวางนะคะ เป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะ รถที่ใส่สัมภาระเยอะๆก็ได้นะคะ ใครจะเอาเป็นรถครอบครัวก็ใครได้นะคะ ใครจะเป็นรถอ่าสายแคมปิ้งนะคะ หรือว่าวิ่งทางไกล ใครที่เป็นสายวิ่งทางไกลบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะคะสำหรับอันติสนะคะ เพราะว่าของเขาอ่ะขับได้เป็นล้านล้านโลเลยนะคะสำหรับอันติสเป็นรถที่อึดทนคนเยอะนะคะ ขับได้เป็นล้านโลเลยนะคะแม่จ๋า สำหรับเบาะด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับเบาะทรงสปอร์ตนะคะ ดีไซน์เรียบหรูดูดีนะคะ มีความตกแต่งนะคะ ในส่วนของสีสีแดงตัดกับสีดำให้นะคะเบาะทรงสปอร์ตนะคะเบาะยังตึงยังสวยยังเป๊ะอยู่นะคะ ไม่ยวบไม่ย้วยแต่อย่างใดเลยนะคะ ทั้งสองเบาะเลยด้านหน้านะคะออปชั่นเหลือๆล้นๆเลยค่ะแม่ออปชั่นเหลือๆล้นๆเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะแม่ พวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของระบบปุ่ม push start มาให้นะคะ ระบบปุ่ม push start มาให้นะคะพี่จ๋าระบบนี่ นี่บอกเลยว่าคนทรงคอนโซลสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ได้ในส่วนของกุญแจรีโมทแบบนี้มาให้นะคะสองดอกเลยนะคะ กุญแจรีโมทสองดอกแบบนี้มาเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะแม่จ๋า นี่ระบบเกียร์ต่างๆนะคะ ยังเดิมๆโรงงานเลยนะคะ นี่ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด GR Sport ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่อยากได้อย่ารอช้าเลยพี่นะคะ มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นเองนะจ๊ะ ใครอยากจะได้ GR Sport คันนี้นะคะ รีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยนะคะ หรือว่ายกหูโดยตรงมาหาน้องเฟิร์นได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ เซฟเบอร์ add ไลน์นี้มาได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ